แม่งมาเฉยนะครับเรามาดูนะฮะ ซันออฟอียิปต์ นะครับในค่าย BNT ใหม่ของเรานะฮะ เบ็ดผมเล่นแค่2.50 บาทนะฮะรอบนี้ ดูมันมาดีมาสวยงามขนาดไหนนะฮะ มาได้นะครับ ได้คูณ15นะฮะตอนนี้ได้คูณ15นะฮะใช้ไปเรื่อยๆเติมเต็มให้ได้อย่างเดียวครับ กดกันมันเลยนะฮะเพื่อนๆใครสนใจนะครับ @imisky เข้ามานะฮะ @imisky เข้ามาได้นะครับ ฝากกดติดตามรีวิวเกมของในช่อง imisky ของเราด้วยนะครับ คูณ15ครับกับกดกันไปเพลินๆเลยฮะได้โบนัสยาวกันไป นะครับรอบนี้ บอกได้เดียวว่าบวกอย่างเดียว เหลืออีก3รอบนะฮะยังได้อีก3รอบนะฮะเพลินๆ โอ้โหดูนะฮะรวมรางวัลมา จัดกันมาจัดกันมา โบนัสวินนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ @imisky กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมนะฮะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เอายังมีต่ออีกนี่หว่ายังได้อีกว่า free spin นะครับ เอายาวนะรอบนี้ นึกว่าหมดนะครับไม่หมดนะฮะ บวกมาอีก12ไหลยาวกันไปไหลยาวกันไป147นะครับ โอ้โห อย่าลืมนะครับ ซันออฟอียิปต์ นะฮะเบ็ด ต่ำสุด2.50 บาทนะครับสูงสุด 1,000 บาทนะครับ บวกมาแล้วนะฮะสบายใจแล้วนะครับตอนนี้โอเคนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ @imisky @imisky นะครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ